ไส้กรอกที่กัมพูชาค่ะทุกคนให้จิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดด้วย
อ่า เป็นยังไง อุ้ย
อร่อยอีกแล้วอ่ะ
ขาสั้นขา
อร่อยมากเธอชอบแน่นอน
เออ แหนมแล้วก็กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดบอกตรงนะครั้งแรกกัน
อร่อยมาก
เข้ากันมากเลยไส้กรอก
อันนี้ไส้กรอกหรือแหนม แหนม
อ๋อนู่นนู่นเป็นอย่างงู้น
แหนม โอ้ยอยากกินอยากกิน
มุยมุยปนมันปนมัน
ยี่สิบห้าบาท ยิ้มห้า
อ๋อสองพันห้าร้อยเรียวอุ้ยเดี๋ยวไปตรงนู้น นี่นี่นี่ อ่านี่นี่โหเป็นน้ำจิ้มแบบ
อุ้ยอันใหญ่เลยอ่ะ
ซีฟู้ด นี่ครับโหเขาย่างกันแบบน่ากินมาก
อากุน
อ๋อกุน โอ้ยนี่
ไส้กรอก
มาดูนะ
ร้อนๆเลยค่ะทุกคน
รสชาติจะเหมือน เอ๋นะที่บ้านเราไหม
ใช่
โหจะดูน่ากินมากเลยเนาะโหเขาเป็นน้ำจิ้มแบบคล้ายๆซีฟู้ดไหม
ใช่ ซีฟู้ดใช่ไหม
อ่าอ๋อเป็นซีฟู้ดโอเค
อ๋อซีฟู้ด
เอามาลองดูโอ้ยเขามีผักให้ด้วยเหรอ อ๋อกุล
อากุน
อ๋อกำลังทอนนี่เห็นไหมน้ำจิ้มเขา สีแบบแซ่บมาก
อันนี้ไส้กรอกที่กัมพูชาค่ะทุกคนไม้นี้ยี่สิบห้าบาท
อ่า เอาลองลองดู
เขาให้จิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดด้วย
เป็นยังไง อุ้ย
อร่อยอีกแล้วอ่ะ
ขาสั้นขา เอาดาวเหยียบก่อนเหยียบก่อน เอออ่ะ
อร่อยมาก ลุง
เอ้ย
เธอชอบแน่นอน
นี
อร่อยมาก
่
ต้องกิน
อืม
มันคือแหนม
แหนมแล้วก็ กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดบอกตรงนะครั้งแรกกัน
อร่อยมาก
เข้ากันมากเลย
ลุงเนี่ยกินเนี่ย
อืม
กินผักตาม
อืม
มีพริกมีผัก
อืม อืม
อร่อยมาก
การอีกคำนะ
เอาบักพริกน้ำ
อืมอร่อยมาก อืม
อร่อยมาก
เฮ้ยอร่อยจริง เหมือนแหนมบ้านเราแต่กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ด เข้ากันเนาะ
อืม
เข้ากันเลยล่ะ
อร่อยมาก สิบเลยอันเนี้ย
จริงนะมาเที่ยวกัมพูชาอาหารถูกปากมาก
อืม
น้ำหนักเขาจะขึ้นบนเนี่ย
อร่อยมาก
ไปเดี๋ยวไปเดินช้อปปิ้งต่อ ออกุล
ขอบคุณขอบคุณค่ะ ขอบคุณ ขอบคุณทมทมนะ ขอบคุณทมทมบ๊ายบายขอบคุณ
<laughs>